สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูจะมาพูดถึงเรื่อง Basic Perspective นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องใหม่ที่เราจะเรียนกันในตอนเปิดภาคเรียน หลายคนคงจะสงสัยว่า Perspective คืออะไร Perspective ก็คือทัศนียภาพ ทัศนะบวกกับภาพ ก็คือภาพที่เราใช้ตามองเห็น หรือภาพที่มีการนำจุดสายตาเข้ามาใช้ การเขียนภาพทัศนียภาพ เป็นภาพที่ทำให้เรารู้สึกถึงความเป็นสามมิติ มีลักษณะใกล้เคียงกับภาพที่เราเห็นนั่นเอง ลักษณะของภาพ Perspective มี 4 ข้อด้วยกัน 1. วัตถุหรือสิ่งของที่มีขนาดเท่ากัน เมื่ออยู่ไกลตัวออกไปจะมีขนาดเล็กลง 2. ระยะที่เท่ากันเมื่ออยู่ไกลตัวออกไป จะมีระยะถี่เรื่อยๆ จนรวมเป็นจุดเดียว 3. เส้นหรือสิ่งของที่คู่ขนานกัน เมื่อไกลออกไปจะพุ่งเข้าหากัน และ 4. วัตถุหรือสิ่งของเมื่ออยู่ไกลตัวออกไป ก็จะมีรายละเอียดและความชัดเจนลดลงนั่นเองค่ะ หลักการพื้นฐานของภาพ Perspective จะประกอบไปด้วยองค์ประกอบหลักที่สำคัญ 2 ส่วนก็คือ 1. เส้น Horizon Line หรือตัวย่อคือ HL เรียกสั้นๆว่าเส้นระดับสายตา เป็นเส้นระดับแนวนอนหรือเส้นแนวระดับน้ำ จะขึ้นลงสูงต่ำอยู่ในระดับสายตา เป็นเส้นที่มีความสำคัญต่อการกำหนดการมองเห็นวัตถุ หรือสิ่งก่อสร้างทั้งหมด 2. Vanishing Point ตัวย่อคือ VP หรือเรียกสั้นๆว่าจุดรวมสายตา เป็นจุดรวมสายตาที่อยู่ในเส้นระดับสายตา ตำแหน่งที่ลากเส้นสิ่งของต่างๆไปรวมกัน มีตั้งแต่ 1 จุดขึ้นไป แล้วแต่ตำแหน่งวัตถุที่จัดวาง หรือต้องการวาดให้มีความซับซ้อน นี่เป็นตัวอย่างภาพเขียน Perspective แบบ 1 จุด และการเขียน Perspective แบบ 2 จุดนะคะ
สำหรับคลิปนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ Basic Perspective คลิปต่อไปเราจะลองฝึกเขียนกันนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบายเด็กๆ